รัฐบาลได้อนุญาตให้แรงงาน 3 สัญชาติเดินทางกลับบ้านเข้าออกไทยได้ในช่วงสงกรานต์นี้ งดเว้นค่าธรรมเนียม Re-Entry ตั้งแต่ 1 เมษายนจนถึง 15 พฤษภาคมนี้เท่านั้นครับ นายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีเปิดเผยนะครับ ว่ารัฐบาลนั้นได้สนับสนุนความสัมพันธ์ด้านแรงงานระหว่างไทยกับประเทศเพื่อนบ้าน รวมถึงช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับแรงงานข้ามชาติ ที่ต้องการเดินทางกลับไปเยี่ยมครอบครัว และร่วมงานประเพณีสงกรานต์ในปีนี้ โดยได้ผ่อนผันให้แรงงาน 3 สัญชาติ กัมพูชา ลาว และเมียนมา ที่มีใบอนุญาตทำงานถูกต้องนะครับ สามารถเดินทางออกและกลับเข้าไทยได้ โดยไม่ต้องยื่นขอ Re-entry Permit สามารถเดินทางกลับประเทศเพื่อร่วมงานประเพณีสงกรานต์ได้ และไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมขออนุญาตกลับเข้ามาในราชอาณาจักรหรือ Re-entry Permit นั่นเองครับสำหรับช่วงเวลาผ่อนผันกำหนดไว้ตั้งแต่ 1 เมษายนนะครับจนถึง 15 พฤษภาคม 2568 ถ้าหากเดินทางกลับมาไทยหลังวันที่ 15 พฤษภาคมไปแล้ว จะไม่ได้รับสิทธิ์ผ่อนผัน และต้องดำเนินการขออนุญาตใหม่ตามปกติครับนายคารมยังระบุอีกนะครับว่าแรงงานข้ามชาติเป็นกำลังสำคัญของเศรษฐกิจไทย การผ่อนผันนี้ถือว่าเป็นการให้สิทธิ์และสวัสดิการที่เหมาะสม เพื่อให้แรงงานกลับมาทำงานในไทยด้วยขวัญกำลังใจที่ดีขึ้น รัฐบาลเองต้องการให้แรงงานทุกคนได้รับโอกาสที่ดีๆ กลับบ้านไปหาครอบครัวในช่วงสงกรานต์และกลับมาทำงานได้ตามปกติครับ